สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ตรงรูปปั้นนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเป็นรูปปั้นอะไรค่ะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าเด็กเขาขอพรอะไร แล้วอีกคนนึงนั่งเฝ้าพี่ชายเขาค่ะ แล้วอีกคนนึงก็ยืนจับขาพี่อีกคนนึงอะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับที่พักของเราแล้วนะคะ กลับไปที่โรงแรมอ่ะ เดินไปเรื่อยๆนี่อะไรเนี่ย <laughs> ภาพสวยจัง ภาพวาดเนี้ย ดูสิ มีสองภาพวาด ดอกอีหยังเนาะงามแท้ว่ะ
Ja.
สวัสดีค่ะพี่ๆ ตอนนี้หนูอยู่ที่สวนสนุกนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวอ่ะ สวนสนุก อยู่ฝั่งทางนี้ค่ะสวนสนุก ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมานะคะ มันยังเช้าอยู่ค่ะ แต่อีกสักพักหนึ่งเด็กๆก็คงจะมานะคะ เพราะว่าพวกหนูมากันเช้ามากเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังทดสอบเครื่องเล่นอยู่ค่ะ เราก็หนูก็เดินมาถ่ายเรื่อยๆ เดินถ่ายเครื่องเล่นให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ หนูก็เดินรอบๆอยู่แถวนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องเล่นอีกอันนึงนะคะ มันคล้ายๆปลาหมึกเหรอ แล้วก็มาก่อนเขาเลยค่ะ มาเช้าเขานัดตอนเที่ยงนะคะ 12 โมงเขาเปิดตอน 12 โมงนะคะ อันนี้ก็เป็นรถบัมป์ลูกหนูก็ขึ้นไปขี่อะแล้วก็ดูเขาอย่างเดียวค่ะ มีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว แล้วก็ดูเขาด้วย เขาก็ไปเล่นกับเพื่อนๆเขานะคะ อันนี้นั่งฟรีนะคะไม่เสียตังค์นะคะตลอดงานค่ะทางโรงเรียนเขาจัดมาค่ะ ให้ทานอาหารเช้าที่โรงแรมมีอาหารเช้าให้ค่ะ แล้วก็ ตอน บ่ายก็มาที่ สวนสนุกค่ะ เขาให้ครอบครัวแต่ละครอบครัว ที่มีเด็กนักเรียนนะคะมาเที่ยว ทางโรงเรียนก็จัดกิจกรรม เป็นช้างน้อยนึกถึงเด็กๆ ตอนนี้ก็คนกำลังเริ่มมาแล้วค่ะเขากำลังเปิด อันนี้ก็ซิงเฮาส์นะคะ ลูกไปเล่นมันมาก ลูกบอกว่ามันสนุกแล้วก็มันก็เสียวดีมันตื่นเต้นนะ หนูก็นั่ง ยืนมองนะคะยืนมองลูก เล่น ถ้าเป็นหนูหนูคงจะหัวใจวายค่ะหนูไม่กล้าเล่นค่ะหนูว่ามันเสียวมากค่ะ ไอ้ซิงเกิลเฮาส์ แต่เธอสนุกกับเพื่อนๆค่ะเธอไม่กลัว เธอบอกแม่ขออีกรอบนึงหนูไม่ไหวแล้วลูกเธอพอแล้วแม่แม่เสียว ยืนดูเขาเล่นนะคะแต่ว่าให้หนูเล่นหนูคงไม่กล้าเล่นนะหนูเสียว นี่ก็ลงมากันแล้วนะคะ อันนี้ก็รอบต่อไปคนอื่นก็ขึ้นมาเล่นนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะเล่น ของเล่นครบทุกอย่างแล้วค่ะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านค่ะรอสักพักหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
Ja, var det mycket folk där?
Ja, I saw an Eric.
Hä?